สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานจักรพ้งคอมรุ่น ซี สี่ นะครับ เราจะมาดูวิธีการทำงานกันเลยนะครับ โหมด C เป็นโหมดปกตินะครับ บังคับด้วยขาเหยียบทุกอย่างนะครับผม จะไม่มีการตัดอัตโนมัติ จะไม่มีการยกตีนผีอัตโนมัตินะครับ จักรจะไม่ตัดนะครับ ต้องการตัดต้องกดส้น ส่วน B นะครับ
全智能模式、半智能模式。
B จะเป็นกึ่งออโต้ สามารถเปิดกรรไกรได้ ตัดหน้าตัดหลังได้ หรือจะไม่ต้องตัดก็ได้นะครับ อันนี้จะตัดให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราต้องการตัดเฉพาะหลัง ให้เรากดมาตรงรูปกรรไกร
前后剪关闭，前剪线后剪线前剪线开后剪线开。
ให้เปลี่ยนเป็นเลขสองนะครับ แล้วกด P นะครับผมเพื่อเซฟ อันนี้จะตัดเฉพาะหลังจะไม่มีตัดหน้านะครับ
后剪线前后剪关闭，
หรือว่าเราต้องการตัดเฉพาะหน้า
前剪后前剪线开。
ให้เรากดเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งนะครับ หลังจะไม่ตัดนะครับผม หรือว่าเราต้องการปิดให้เปลี่ยนเป็นเลขศูนย์
前剪线开，后剪前关闭。
ระบบกรรไกรก็จะไม่ทำงานนะครับ จะไม่มีการสั่งตัดนะครับ
关闭，前剪后前剪后剪前后剪线开。
จะมีอยู่สามระดับนะครับ หนึ่งถึงสาม หนึ่งตัดหน้า สองตัดหลัง สามตัดทั้งหน้าตัดทั้งหลังในโหมด B นะครับ ในการสั่งตัดอัตโนมัติ เราจะมาดูโหมด A นะครับผม
全电全智能模式。
A จะเป็นโหมดออโต้ ป้อนผ้าเข้าไปนะครับ จักรจะวิ่งอัตโนมัติ ทำงานโดยอัตโนมัตินะครับผม ไม่ต้องเหยียบขาเหยียบนะครับ จะตัดอัตโนมัติ จะเย็บอัตโนมัตินะครับ ส่วนระบบการควบคุมนะครับผมก็จะมีตีนผี
前后抬压关闭，
ว่าเราต้องการให้ตีนผียกอัตโนมัติหรือเปล่านะครับ หรือว่าต้องการจะปิดตีนผีนะครับ
前抬压脚开，
เลขหนึ่งตีนผียกตอนเอาผ้าเข้านะครับ เลขสองตีนผียกตอนเอาผ้าออกตอนเย็บเสร็จ
后抬压脚开，前后抬压脚开。
เลขสาม ยกทั้งหน้ายกทั้งหลังตอนทำงานเสร็จนะครับผม จะทำงานคล้ายๆกับระบบของการตัดนะครับมีตัวเลข หนึ่งถึงสาม ให้เราเลือกใช้ ในโหมด A นะครับและโหมด B สามารถใช้ฟังก์ชันเป็นออโต้ได้นะครับ แล้วเราก็จะมาดู วิธีการ ใช้งานอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะมีเรื่องความเร็ว
减速，
ตัวนี้ได้ถึง
加速。
เจ็ดพัน รอบต่อนาทีนะครับความเร็วของหัวจักร ถึง เจ็ดพัน รอบต่อนาที
半智全半智能模式。
ครับผม จะเป็นความเร็วสูงสุดของตัวจักร ส่วน ปุ่มข้างบนเป็นปุ่มเสียงนะครับเป็นฟังก์ชันเสียง ว่าเราต้องการเลือกใช้ภาษาแบบไหนนะครับ
开机与关，
จีน
开机与开。
นะครับผมหรือว่าอังกฤษ
中文。
English, Ruski, Arabic, Turkish, Portuguese, Espanol, Indonesian, Vietnamese, Polski,
中文。
English, S V,
中文。
มีถึงเก้าภาษานะครับผม
English.
ให้เราเลือกใช้ได้ส่วนปุ่มข้างบนจะเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับรีเซ็ตคืนค่าโรงงานให้เรากดค้างไว้นะครับ
恢复出厂设置。
อันนี้ก็จะรีเซ็ตคืนค่าโรงงานนะครับส่วนปุ่มขวามือเป็นลูกศรฝั่งนี้จะเป็นปุ่ม แอล อี ดี นะครับเป็นระดับไฟ
L E D 亮 L E D 亮度加。
นะครับ คุณสมบัติพิเศษของจากรุ่น ซี สี่ นะครับจะแตกต่างไปจากรุ่นอื่นตรงที่มีลมนะครับผมสามารถดูดลม ดูดขี้ฝุ่นนะครับผมเอาใช้ลมดูดขี้ฝุ่นออกตอนเย็บ นะครับ หรือว่าเราต้องการเปิดลมตลอดเวลาก็ได้นะครับ
技术员参参数项减。数值加，数值减。
ครับผมส่วนระบบลมของจากรุ่น ซี สี่ นะครับจะสามารถตั้งให้ทำงานได้สองแบบนะครับ ดูดตลอดหรือว่าดูดเฉพาะตอนที่เย็บแล้วตอนตัดนะครับ ตอนนี้จะดูดเฉพาะตอนเย็บใหม่ๆนะครับตอนเริ่มเย็บกับตอนตัดเสร็จจะดูดนะครับ หรือว่า คนใช้ต้องการแบบให้ดูดตลอดนะครับเราก็สามารถเข้าไปตั้งในโปรแกรมได้นะครับผมให้กด P กับรูปตีนผี แล้วมาที่ P สี่สิบหก
源参数模式，
นะครับกดบวกขึ้นไป
数值加，
ลบเลขสองให้เป็นเลขหนึ่งนะครับ
数值减。
แล้วกด P ระบบลมก็จะดูดตลอดเวลานะครับ
技术员参数数值加。
ก็ จบวิธีการใช้งานของจักรพ้งรุ่น ซี สี่ นะครับผม คุณสมบัติพิเศษก็คือมีลมดูดเศษฝุ่นเศษได้นะครับ ในการใช้งานง่ายและก็สะดวกนะครับผม ความเร็วได้ถึง เจ็ดพัน รอบต่อนาทีสำหรับจักรรุ่น ซี สี่ นะครับ ขอบคุณครับผม